สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง FDM2 GIRL และ EP นี้เป็น EP ที่ 5 กันแล้วนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการใช้คำให้ถูกต้อง และเชื่อว่าหลายๆ คนก็ยังใช้คำลงท้ายกันไม่ถูกต้องกันนะคะ หลังจากนี้เราต้องใช้คำให้ถูกต้องกันแล้วนะคะ และตอนนี้เราไปชมกันเลย เรามาเริ่มตัวอย่างแรกกันเลยนะคะคำว่าค่ะ ใช้ลงท้ายประโยคคำถาม หรือเรียกด้วยความสุภาพ เช่น คุณครูคะทำอะไรคะ ไปไหนคะ และราคาเท่าไหร่คะคำว่าค่ะ ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า ตอบรับ หรือตอบคำถาม เช่น ใช่ค่ะ ตกลงค่ะ สวัสดีค่ะ และขอโทษค่ะ และสุดท้ายก็คือ นะคะ ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า หรือว่าตอบรับ เช่น กลับบ้านก่อนนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ขอตัวก่อนนะคะ และขอบคุณมากนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันเลยนะคะคำว่าจ๊ะ ใช้ลงท้ายประโยคคำถามหรือเรียกชื่อคน เช่น นักเรียนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ และเข้าใจไหมจ๊ะ คำที่สองก็คือจ้ะ ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า ตอบคำถาม หรือตอบรับ เช่น ใช่จ้ะ ตกลงจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ และขอบคุณจ้ะ คำที่3ก็คือ นะจ๊ะ ใช้ลงท้ายประโยคบอกเล่า หรือตอบรับ เช่น กลับก่อนนะจ๊ะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่นะจ๊ะ และขอบใจมากนะจ๊ะ และตัวอย่างที่3ก็คือมี2คำ คำว่าวะกับวะ วะเนี่ยเป็นคำไม่สุภาพ เป็นประโยคคำถาม เช่น คนนี้เป็นใครวะ เมื่อไหร่จะเสร็จวะ และจะไปกันตอนไหนวะ คำที่สองก็คือ วะ เป็นคำไม่สุภาพ เป็นประโยคบอกเล่า เช่น เหนื่อยวะ คิดถึงแกวะ และยุ่งยากสุดๆเลยว่ะ จบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องการใช้คำให้ถูกต้องของวันนี้ เป็นไงกันบ้างคะ พอเข้าใจกันไหมเอ่ย พวกเรานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟัง และใน EP หน้าเราจะมาเรียนรู้ในภาษาไทยสนุกสุดติ่งในหัวข้อเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง FDM2 GO ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย